คะ <chuckles> จากไป ห้า ปีแล้วเนาะ อืม <chuckles> อยู่ อยู่คนเดียวค่ะ กับแมว เดี๋ยวจะหัดร้องนะคุณโบม เดี๋ยวร้องให้ฟัง ต้องคิดถึง ต้องคิดถึงหวานใจแน่เลย จากไป ห้า ปีอะนะ ต้องนึกถึงอะเนาะ อืม หากว่าเธอ จงเป็นเจ้าของแล้วคงสบาย แม่กลีบสุดาแก่นใจจ้าแก้วตาแก้วใจ สวยเอ่ยคนบ้านไกลคงเก็บใจไว้คอยคู่ครอง เลือกอย่างพี่นี้ก็ไม่ดีนักหรอกนะน้อง แต่ว่าหากเธอจะจับจองเป็นคู่ครองแล้วคงสบาย ชอบเพลงร้องมันแบบ มันร้องง่าย มันไม่ได้คิดอะไรเยอะไง มันแบบเยอะแบบนะ มันไม่ต้องใช้คีย์อะไรมากอะ <laughs> ยิ้มแล้ว <chuckles> หนึ่ง สอง สาม แชะ <chuckles> ยิ้ม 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 หนึ่ง สอง สาม แชะ <laughs> ค่ะ <laughs> พรุ่งนี้ไปทำงานแล้วยังไม่นอนเหรอคะคุณ? <chuckles> ทานกาแฟเนี่ยจะหลับหรือเปล่าก็ไม่รู้ ทำอยู่เหรอคะ อ๋อ หมายถึงทำงานอยู่ ตอนนี้ทำงานอยู่เหรอคะ อ๋อ เป็นกะเหรอคะ อ๋อ รอบดึก มันจะมีแบบ อ๋อ ใช่ สมัยก่อนก็เคยทำงานโรงพยาบาลน่ะ ทำตอนกลางคืนนะคะ เข้าเวรตอนกลางคืน เที่ยงคืน เอ่อ อ๋อ เลิกงานเช้า อืม ทำตอนกลางคืนก็ดีเหมือนกันนะ ได้นอนเนาะ เมื่อก่อนเคยทำงานตอนกลางคืนน่ะ ทำ ทำโรงพยาบาลน่ะ ถ้าเกิดไม่มีคนไข้เราก็นอน ถ้าคนไข้หลับเราก็หลับ อะไรเงี้ย <chuckles> ทำงานกันกลางคืนก็พักผ่อนนะ อ๋อ ทำอยู่กทมค่ะ อ๋อ อยู่กรุงเทพ เป็นคนต่างจังหวัดเหรอคะ? อ๋อ เป็นคนสิงห์บุรีใช่ไหมคะ? อ๋อ หลับไม่ได้เหรอคะ? กุ อ๋อ อ๋อ คนจันทร์ นึ นามสกุลไชยสิงห์ นึกว่าคุณเป็นคนนนท เอ๊ย นึกว่าเป็นคนสิงห์บุรี เป็นคนจันทบุรี จันทบุรีอะไรนะ เขา เขาพูด เขาพูดยังไงนะ คนจันทร์น่ะ ต้องมีคำว่า ฮิ ฮิ ด้วยใช่ไหมคะ คนจันทร์น่ะ จริงไหม จริงไหมคะ? ใช่ ๆ ๆ ๆ ใช่ ๆ เคยดู เคยดู เคยเห็นเขาคุย คุยกันน่ะ ใช่ ๆ <chuckles> ทุเรียนจันทร์ก็มีชื่อนะคะ <laughs> อา ๆ ๆ ๆ ใช่ ๆ <chuckles> ทุเรียนจันทร์มีชื่อเนาะ ตอนนี้แพงไหมคะที่จันทร์น่ะ แต่ว่าไปซื้อถึงที่มันไม่แพงใช่ไหม หรือแพงทุกที่? อ๋อ ๆ ๆ อ๋อ ๆ ๆ ๆ อ๋อ ๆ ๆ มีอย่างงี้ด้วยเหรอคะ อ๋อ ๆ ต้อง ต้องมี ต้อง ต้องลากเสียงยาว ๆ สั้น ๆ ด้วยเหรอ ไม่เท่ากันใช่ไหม อ๋อ <chuckles> ค่ะ <chuckles> <chuckles> มีการชิมฟรีด้วย อือฮึ